เออ้ยเนี่ยไปปุ่นมาป่าพี่น้องป่าธรรมศาสตร์เด็กที่หมอกปู้พี่น้องไอ้ป่าไล่เนาะก็นดีว่าก็มีความสุขนั่นึงเนาะก็นดีว่าขึ้นไปขึ้นมากันเป็นวิธีชีวิตแบบมีความสุขของเขาเนาะเราห้ากินอยู่กินโดยดีว่าบวกขึ้นยังไงนะได้เลยแต่ก็คือว่าแหละสวัสดีชูเท้าหันไปบอดาเขาก็ระดมอมอก โอ้อันนี้เนื่อนนรคำนอยยูพีนะพุนที่นอนพูดีเออพี่น้อยคือลูพีฮ้ออันนี้เพราะเออผู้เสื้อผู้เสือผู้มานี่นี่ยผูตั้งแต่ผู้แก้วมาเนี่ยผู้ทำกับนักกินข้าปลาเนี่ยมันสรงพมเดียวกันหมดที่นี้นะการเลนอันพอมาลขอบใจเอฟซ ผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทา อืมปกติมาหรอสองพันบาทหรออ่ะสบายดีท่านผู้ชมเนาะถ้าบอาคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินข้าวกินนันกันพี่น้องกินแบบปลาธรรมชาติเนาะเมื่อกี้ข้าวเจ้าก็ไปใส่หมองนี่พี่น้องเลยนี่เนาะใส่หมองใส่อ่าันนี้เนาะพี่น้องโอ้โป๊ท่าพี่น้องเลยกามาไหมอันนี้เพื่อเดินปลาเนี่ยปลามันเนาะนี่เนาะปาหม้อเอากินเราปลาเผาไงวะเอาไปกินเราตัวตัวเรื่องนี้ปลาเนี่ยนี่ตัวเรื่องนี้ปลาเผาปลาเผาปลาเผา โอ้พี่น้อยนะปักกรกคารักกิราเกรกัปามมเออเกรารกับามมเฮ้ยมาากินมากันไพี่น้อยเส้ยบแสพี่น้อยกินแบบธรรมชาติเลยเออเมื่อแหละเมื่อเลี้ยงทะเลาะด่กมากินข้าวากันพี่น้องเอ้ยม่ละชุบๆเราเทิร์่งพี่น้อยกินคอมกัดด้วโอ้ยมื่อ้กินแบบ อืมจะแบบออริจินอลทีแท้แบบธรรมชาติกันเลยนี่เขาเอนาบกินบาบว่าไม่าเลยตันเลเลยฮฮกินข้ากันพี่น้องดแบบเมือปิเข้ามโอเปลเขากินเตไปเตไปนึ่เป๊กมูน่ะตัวยาวน่ะเป็น้ยัางนนะ กัตวร์กัตวร์หกัตวรด้วยโอ้อยดยพอมันจับัมันก็ัหลาอันนี้ลูกลูบเคยอนนี้เาะเออูเสื้อูเสื้อูมานีนี่ยตังแต่กูเนี่เกลวมานี่ยก็ตังนี่มาคำนันเข้าปลาเนมันทรงผมเดียวกันหมด ที่นี่ป่ะเนี่นะมาการเล่นอย่างไรอ่ะอังพอมาเลชูชัยนี่มาคายบันนี่อะไเงินลอยเรียกเป็นคลมแบบนั้นแล้ยลุกเคยฮันกับไอเงินลอยนี่คือเอาเอาสองคนในกัปตุนี่มัดอยู่นี่บ่มีเพื่อมีแต่สู้สามคนผู้นี่ผู้นี่ต้องฟังคามึงเออเออมึงว่าแป้ง ต้องไปมึงวายูต้องยู่นเะหมดแล้วเทำไงมากันฟังีดอลันี้ว่าไปไปมันวายู่มาันมันมายู่ตกได้ได้เสือเขาไอตอเนอไม่ใเินูก็ว่าเออก็สบเก้าเก้า่ต่อันมันแยมนไปม่่นี่นเป็นไอ คนนี้เป็นนองมึงเป็นนองด้วยคนนี้เป็นผู้อายขนาดพอกินเนี่ยนะครับขมวดคนนี้เลกเจอมันเท่าไรเจอมันไปอยากปันเธอแล้วคนนี้แนวพิษคนนี้เนี่ยอันนี้เลยความปากเนี่ยมันกินเหล้าเลย ตามแต่บ้านมานี่นี่เขาจะตามปองเนี่เจออย่างทีไอ้ตามปองไปกินเหล้าไปกินลอกทุกๆคาไปดูดกินเล้าชอบเพราบมัไมัด้เฮ็ดเป็นเอาเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยกูวมึงฟังเดูมึงนี่จุดอ่อนมึงอยากผ่านลายปักันเมืองเลยแล้วมึงอยากผ่านลายปักันเมืองเลยอยากนอนล่านาบัข้อยิ้เจ้าหุ่นไล่เขานอนไปกินเลยกิน กินอย่างกินแจฮันนนนซื้ออ้าวโอออมึงแิัดเลยคืออาว่มึงยำเะาอเต้าาีอปยม่อมเยนมาเตัฮอักก่ด้อด้อ้อ้าเด้อดเด้อเด้อเ้อเด้ด้อเ้เอีอเอเด้ออเ้เด้เด้ด้อเ้เออ้้อเอเ้้ออกอ้ดเอ้อเด้ออเด้อออด มเเนไก่ไกลบ้านใก่บ้านเออแม่นลยก่้บ้านหนห้องนะใกลบ้านห้องน่ะไก่ป้าห้องเสนอนี่หลยบกกก่ป้าห้องเสนอเน็กป้าเขาชิ้นนี้เออ่ตนะหอเห็นเตาคนีคือไกลบ้านห้องนี่กเ นะเน่บอกีเอ็ตุมตังเลย่ทได้่แป้งมองเห็ใช่ไหมเ้าเรื่องเจ้าไปแจ่เออเป็น้าเน่าเอาไปมันอายน้องี่หลักเอาไปกัไดนก่อนก่อนเออเอไบดนี่กนนะบดงชุบชุบุบุบเุบุบเนื่เออเอเนื้อก้อนเออเอาไปบดน่นนะ ผมีะโอ้เด็กน่อยเอสุต้องบอสุอันนีขานอนเขาด้านอีลูกก็ัมืองา่ายอายลูกบ่ืสุเข้าเขาเงี้ยไล่เนี่ยก็ซุกปอกแด้ซุกนั่นนันด้ซุพ่อบ่อร้ซุปเว้ยจกินพ่อนี่ซุปได้เฮาอยากซุกป็นซุกจะเากินออเาก็ซุปปนเขาก็กินอันน นี่ย oh อ่ wow. okay. wow. mm ันไอกลกโนนองเวินมาหาจะเอบ่อันนี้อีกคำน้อยเขาเนอ้น้ำไอ้หันจ้าดีเเนี่ยปาลุกป่าคำน้มนก็อยู่ในํำพื้นนีหนะโดยโดยพอลองมาต่อหันืนเาเห็นไอ้หันเห็นไอ้หันน่ั่งอยู่บนน้ำมาน่ไม่มาแล้วอีต้อดสักหน ยังไอี่ดาวอกยงไอเฮ็ดนงหยนี่ยอยย่งมากเลยอยู่ซอกยุดอยู่ซอกนะซอกคนแย่เนี่ยอกมาแล้วเออแสบไล้พี่น้องเอ้ยอยุนนีมันนี่มายเพื่อนไอคำน้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินแต่ปลาธรรมชาติเนาะได้ได้ใช่พวกนมนี่อ้ายคืออยู่ที่นี่โอ้แม่งกัดไว้เจ็บๆบ่ต้องบ่ต้องมีแนวคิดบ่้านไปอยู่่้วอ้ายแงยิอหาเงินทําเนี่ยหัดอิ่มลยัดต้องคอยอบรมสั่งสอนพี่น้องอ้ยพ่อัน่มันถ้ามีแนวคิดเนาะขึ้นูโอ้ คู้ตัวนั้นเมนองมันยากแล้วอ้าวผู้เฮาบฮาียานูคุณพูโอ้ใจมองเนาะนี่พี่น้องไอ้ป่าเลือดจากันปีงเมื่อกี้พี่น้องไป้าถอ้ามักไฟนี่พูดอะไรมาจีน่นี่เฮ้่นบ้านูื่อปียอะไรไึ้จน่ะ เอาโชว์ลายซุกเนี่ยไปเ้ยเนาะมันวันซุกเลยเนาะข้ามเป็นต้นสุกเลยคือเงี้ยเงี้ยอาไปน้เคยนเนี่ยไปพุ่นมาอ๋อป่าพี่น้องป่าธรรมศาสตร์ดิชิงมองพี่น้องไอ้ป่าไล่เนาะก็กือว่าแล้มีความสุกนั่นเองเนาะก็กือว่าขึ้นไปขึ้นมากันเป็นวิธีชีวิตแบบมีความสุขของเขาเนาะเราหากินอยู่กินโดยดีว่าบวกขึ้นยังไงนะได้เลยได้เกิดว่าแหละ ฮัลลโหพี่เดชจูเท้าขันไปบ่ได้เหาก็ระดมออโอนอันนี้หนึ่งอะไรคำนอยอยู่พี่นะผุ้นิดนี่นอนผู้ดีอ้าวพี่น้อยคือจะบุขึ้นยั่งเลยนอนผู้ดีอันอันนี้เพิ่นเพิ่นยายให้ทีมงานเท้านอนเนาะเพิ่นเป็นเพิ่นพุกลังนึงอยู่พุ่นเอ๊ะมาขอไปมน้ำโหน้าอันนี้ไปน้ำเพือยไป โอ้เคยไปพุ่นนาอยากไปน้ำเคยกับไปมาเนี่เป็นอย่างสงสัยสิได้สิได้อันสมาชิกพอต้องเรื่องเพิ่มตึมผู้นึงแล้วนึ่งไปยืนรุมกันในอ้อยต้อยแล้วแหละเนาะนะครับนายเนาะแขวะแขวะแต่ไปซื้อเนาะคือเฮานี่พ่อแม่ทำแต่พอมีแต่แม่ตายแต่เฮาถึกแต่กี้เนี่ยยู่นานนาสัมพันธ์เฮานี่ มีรถซิ่งก้อนมูแมนแมนเเอาเมียเมียเท่าด้ยินได้ยินเขาเขาว่าประวัติอายการทีว่าสมขวรเลยถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ร่ำรวยนี่ตออ่ก้อนมูเด้พี่น้อยมีรถซิ่งมีรถดันนั้นแต่มาเสียยอน่าคอมเมนต์เสียยอนเมียกินยาฟินเนาะเออพี่น้อยโอ้น่าสงสารมันแี่ว่าเอาเอาไปว่าเมียเขาเนาะเขามีลูกห้าคนพี้ชายหมดเลยโอ้แล้วมาเอาเมียผู้นี้ก็ลูกไล่แล้วเท่าเมียละปะแล้ว บ่อปะเะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เมียเนี่ยอายุประมาณหกสิบไปแล้วไอ้ไอ้นี่อายุเท่าเดิมนี่ยเกิดปีแปดสิบสี่แปดสิบสี่แสดงมาอยู่ถึุอยู่สี่สิบสั้นสิบสั้นเนี่อืมประมาณนั้นเนาะแสดงเอาเอาเมียเมียรุ่นเอื้อยเนาะรุ่มแม่บมาแล้นได้รุ่มกันสับบ่เอาเมียเต้าโอ้งเป็นนมะเฮข้าบ่ อูนนี้ยนเาม่นี่น้อยอันไปอั่อมสิบ่มีขนาะโตเคยบ่มีไปจำเดือนอไปจำเดือนเลยถ้าิ่แล้วหกสิบเนาะหกสิบวิแล้วแล้วเมื่อวานนี่เขาเอามาฮอดเห็นอาจยนเนาะมันิบเ็นมือึ่งแล้วเมาเรียนเอามาหอดเปิดบึงอันกลงบนอยู่บรนนะแต่เขาว่ากรวการเนียเขาพูดเทพีมาแล้วเนี่ยเขาเนี่ย สิไปซื้อเนี่ยเขามันแหละคือว่าเขาตุกขอถามอาจาไหมเขาไปห้องม,มองมนเนาะไปอกโกอยู่ไปสอบฝาเกขาพับแหละเขาว่าไปส่งไปสัสญ,ญานะเขาว่าประมาณสิบห้าสิล้านบมมีเงินไม่อาจจะหน่อยช่วยเนี่ยพรา น้องมีเงินในเซนหนึ่งแล้วเขาไปส่งฝากเขาว่าเออที่นี่คันผมไปหอสัญญาเนี่ยไปได้แล้วเด็กก็ไปสัญญาแล้วมีอาจารย์ว่าเออผมมีเงินมีคำข้าวส่งทิฟฟานี่เบอร์หนึ่งเขาว่าสองแสนห้าร้อยแล้วค่ารถประมาณเจ็ดแสนเขาไปเนาะแล้วก็เอาไายมาข้อเนี่ยข้อเป็นขึ้นแล้วก็ไอ้เจนนี่ไอ้จจนก็อยู่น้ำน่องนะ ตอนเอาตกนี่มันเลาบลาบไปขึ้นมันอื่นเนาะแล้วมีลูกสายลาบกับเหาอยู่ตรงกันเนาะเอาขึ้นได้สามกอกละกอกตอซี่กอกตัวอันนั้นซี่เนาะโอ้สูงประมาณนี้น่ะนี่ซาบนี่ซามตัวน่ะสามตัวนั้นเนาะเออแล้วเบอร์มันเาตัดหมดแล้วแล้วเอาตัดแสงหนึ่งแล้วมันฮักกลางกลางเลยนะกอกนะเออฮักกลางกลางเลยนะเออฮักกลางกลางเลยกอกมันฮักเลยอ๋อ บ่บ่แม่นว่าบ่แม่นเฮาเฮาจับแล้วเฮาตกบ่แม่นเนาะคั่นสั่นตัดเบิ้ดออกหมดแล้วตัดเบิออกหมดแล้วเฮาตัดแสงนึงเนาะแล้วลูกชายอาจารย์ล่ะับมันนั่งหน้าทําอาจารย์ขึ้นแล้วเปียน้องขึ้นนเออย่อไปักว่าเฮ้ยก็บ่คอนมันกิวน่ดกใหม่มันดกใหม่แบบนี้นะม่นี่แบบพ่อแบบนี้ดกในกแล้วบบนฮักนี่เป็นซะเป็นดกเน้อบ่บ่ได้เบิ่ง บบว่ามันกินนอะเนาะมันขึ้นแบบมีแบบนี้แ,บบแหละัานะนสั้นก็รอจะเป็นพี่บอขึ้นแหละสน่ะพี่บอขึ้นซ้ายขึ้นใส่อลไรที่นี่เหากจะเบาเบาหน้าฟังเนาะนทำอิฐลูกซ้ายคลอยละคลอยตะกินมันฮับซื่อมาคอเนกโลนุนานาเพราะวสองพันแล้วคล้ยพาเขาไปคล้ายเอาจีนจอดลูกซ้ายหลับไปขึ้นเนาะมันขึ้นไปแล้วบันนี้มันโอ้คอทุขคอไฟละเมื่ะ นำเทียนงานวาวสักซิ่มมมีความจริงพอตัางว่าวเนาะแล้วลูกซายเฮาลูกซายกุกเมื่อเราขึ้นป้ายมันมีแล้มันมีไม่อาากเนาะเรามันจับดีนะแล้วมันจับเนี่ยนี่เนาะแล้วมันเอาพาเซอร์ทางก้นนี่นะลูกซายกุกขึ้นมันดึงสิมันตกนะตกแล้วลงมันมีหักไม้ลายแหละตกไปฟาดฟาดหักไม้เขาปวดไปแหละบนมันเกาลานตาย แล้ว,<ม>วลเราไปขึ้นหันเราเป็นพ่อเนาะพ่อหน้านะพ่อหนะ้า่อต้อนแะมนตัวนี้นะโอ้เขบาบมอพี่กับตายจนมอพี่เนาะแมอง,งูกับตายจนแมอง,งูหม้อมะคอกันยังทึ้งมะคออยูเออ่เนาะไม่แหละไม่ได้บราบราขึ้นเด้อบรราขึ้นแหละแล้วลูกชไส้อยเอาไปปั่วยอย่งหม,อม,ะมะ้อมัดเพราะเาะมันอ่าพวกกีรัตน์เนี่ยมันบดีเนาะเบวากระดูกเส้นประสาทเนี่ยมันเสียเลยมันลงทั้งๆเนาะทึ้งพาพร้อมเออแปลว่ามัน มันมีไม้หักหักไม้ร้ายนี่เนาะแล้วมันมีเวลาตกแล้วลงเรไปฟัดนี่เนาะแบบว่าคือค่อยในมันตกลงจะพุ่นมาแน่เขาลงแล้วมันตั้ง้างเนี่ยลงตั้ง้างเลยไปฟัดคิดดิ้นเลยแต่ว่าทำกุลย์กับตายโอ้พี่น้อยกุ้งคอนย่บนหน้าเสื้อนะจิฮักง่ายๆเนาะบุลลัมบุลลัมมีเลยกุคอหักเนาะ กอตองคิดบุลำนี่แค่ก่อันอาจียนีเนาะมันค่อยขึ้นอันมันันเนาะมันความลายมากมันจนเนื่อจกซีละมันก็เยเอามามันโล่งมดเรอเพื่อันจู้กันไม่กไม่ไหนอันน้องเคยว่าลุงุบกขึ้นอะไรพูนลุงลุงน้องบอกึ้นเะย เราอนณาเนาะปีนี้อาจารย์มาแล้วขึ้นไปวค่อยขึ้นกับพวกเป็นเี้ยหักนะลุกบอลลามหักป้ากุ๊กก็อันนี้มันแข้งน่ะแล้วมันเนี่ไปหักเจาอไปกุ้งึดเลยคันค่อยอันนั้นน้องเสื้อเฮาก็ทำอาจารย์อาจารย์โอ้เสื้อแล้วเสียแล้วสีแล้วน้องกับอันาณาลูกไส้เราเอาค่อยไปส่งเนาะย่างย่างไม่ได้เลยคือคางนะฮะเนาะอาจารย์กับว่าเนาะเละละตุ้งยี่พี่นะยูน่าป้าพี่นะถางไปน้ำลบโอ้ แลบนี้เราเราพูดพูดอะไรปออกออกมาสินะเอาย่างมาพอเจ้เลยลูกไอ้จันมนนี่น้องเล่านี่น่ะกำอันนี้น่ะพอย่างลูกเออเฮียแล้วแล้วต้นต้นบอนมันฮักนี่อันนั้นบ่อันนั้นอ่ะอันอันโบได้บ้างเนี่ยกบมันฮักนะเราไปได้ไหมน่องอ่ะใส่ไปน้องใส่แล้วพอตามจุเข้าว่าแม่กับหยังว่าที่โบมีบ่มีเหอะบ่มีอันอันเครื่อน เครือแท้เป็นเครือบก็เป็นนั่นแต่มันใต้แท้อันนี้มันเป็นเครือมันลงโบบไวเดยอืมแล้วเครือมันมีเครือมีนั่นแดีโย้มันมีไม้นะมันมีไม้นี่เนาะไม้ชอนอนี่แล้วข้อมันอยู่นี่มาอออเขาตกลงมาเนี่ยคือจุดไม้เนาะแต่ข้อมันไปตํารางเห่าเนาะไปก่อนนะอืมซ้ำนี่แหละอันนี้อันนาโต้มาคอมันลงมีมากเนาะมันตกันตกมากโคยเลยตาดน่ะ กุ๊กนะเออดาดค่อนนี่พอดีอันนาลูกแา่ไอเจนไปเอิญไอาจนมาไอาจนว่าเออกันเป็นอะไรไปหัวซาไปซาไอเจนยังเจมบคอได้ปอไปแล้วเทีสี่ห้ามสี่คนแล้วมกคอเนี่ยครับทำเข้าว่าเขามีสี่คนหากกรถนเนาะสันกันผพ้ละเจ็ดสิบบาทเราไอเจนนั่นสวยก้อยพมันสองเสนืะ มันก็บ okay, ่มีแค่นั้นแหละบ่มแล้วมดเท่าใดน่ะวอันนี้น่ะแว่าเฮาคทุกคนยากแล้วเฮาเอาเมียมือเนาะเฮาขายมาเซา4เล่มไปปวเองไปไปหม้อประมาณซ่ํานั้นแหละี่ดเป็นอีนีนี่ีนีได้นเือนปายนี่ะอ้ายดีไว้ก็เออเดนปายนี่นะ ทำไ่จนแม่วคยตัวเน่ยไปกินเราสตมหนึงก็เละตึมมืนบอกักกันเบกันดียายังมันนันพริกบุกบุกบมันมันมันพิกซีนาแบบวบามันกะตุกระตุแต่ว่าบวหักเนาะโอ้หักเนี่เอ้กิหักมันจะพปโตม่นช่นั่นดจอดเนาะเดอนปนั่นดีจฮากบูเนาะสมมติเขาไป็นอฟ้าเนี่ยเขาปเขาไปสองฟ้าเนี่ยเขาตัวเขาตัวบ่ตัวใดบ่อตัวหามีเบอร์เลยสออัน แล้ม <rium> ันเห็นฮ uh, ah, ักแท้ๆหาบ่ได้ไปต่อไว้ซะซะก็มีอันเทวดามาช่วยตี้ซเด่งบจริงเฮาเว้านี่บ่มีผเสื้อตาไปเนาะแล้วค่อยไปบ้านล่ะค่อยเอาเบอร์มาเบอร์จ้พูแล้วตูโอ้เนาะดๆขอบใจด้อันจุจุลูกเอิ้นพ่อๆซั่นพ่นว่าเด้อนั่นๆเด้อเฮเฮืงละโดยๆอะเพิ่นอันโอ้อยู่นี่เนาะนี่เนาะอ่าอพี่น้องเอ้ยอยู่นํากัน ลูกๆคนอื่นแล้วเนาะพ่อพ่อสั่นพ่อต้องให้เบิ่งอันดับหนึ่งแหละแสดงว่าทางทางทางหน้าว่าทางนี้เนาะขึ้นขึ้นเทิงเนาะขึ้นเทิงเราไปข้างข้างเนี่ยวะแสดงว่าท่างแท้ๆแหละทางแท้ๆนั่นคือทิงเนาะมา่น้องลูกอื่นละอาจช่างสาพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวนำข้อหนึ่งหยัดจับจุกจิกทำนนี้ก่อนเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้บ่าวนำขอกล่าวคำว่า สบายดี